สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใน World of Tanks Blitz กันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสายวิจัย WZ หมายเลขอะไรนะ 132-1 WZ 132-1 เป็นรถถังเบาของสัญชาติจีนนะครับ เราจะไปดูผังวิจัยของเขากันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มอยู่ที่ tier 6แล้วกันนะครับ 56-16 ก็รูปร่างของพี่แกก็เหมือนรถถังเบาทั่วไป ไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรขนาดนั้นหรอก พี่แกก็แอบเล่นสนุกอยู่ แต่ก็ fight ไม่ค่อยได้ สู้ต่อหน้าไม่ได้ ต่อมา tier 7 WZ 131ผมบอกตามตรงว่าผมเล่นคันนี้แล้วมันทรมานมากเลย ผมก็เลยใช้ดาวทองข้ามไป แต่ผมก็เล่นอยู่หลายๆตาอยู่ก็แบบ ปืนมันห่วยมากเลย ผมไม่เข้าใจนะมันปืนมันห่วยจริงๆนะ ผมขอบอกไว้เลย รูปร่างพี่แกก็ค่อนข้างจะเหมือน tier 6ทางซ้ายรูปร่างค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลย ต่อมา WZ 132 คล้ายๆ tier 7แต่รู้สึกว่าแค่เปลี่ยนปืนเหมือน tier 7แค่เปลี่ยนปืน และอัพอะไรมันนิดหน่อยๆ ต่อมา tier 9 WZ 132A พี่แกก็ไม่ก็เหมือน tier 7 tier 8 tier แต่ก็ ปืนมันดูยืดมากนะสำหรับผมปืนมันดูใหญ่มากสำหรับรถถังเบา ใช่แล้วพอ tier 9ขึ้นไปก็จะมีความสามารถของมันก็คือ การอำพรางปรับสภาพ มันเป็น passive ที่ค่อนข้างจะอธิบายยากก็อ่านตามไปเลย มันเข้าใจยากมากเลย ก็เหมือนว่าถ้ารถถังเราโดน spot มันจะมีเวลาทั้งหมด10วิใช่ไหมคันปกติแต่ถึงจะหายไป แต่ถ้าคันนี้ถ้าใครที่มีความสามารถอันนี้เว้ยภายในมันจะหายภายใน7วิมันค่อนข้างอธิบายยากเลย ต่อไป tier 10 WZ 132-1 เป็นรถถังเบาที่ เริ่มแตกต่างแล้วแหละ tier 8เริ่มแตกต่างต้องเริ่มแตกต่างจาก tier 7 tier 8 tier 9แล้วก็คือมันจะมีเกราะปืนที่ดีขึ้น นี่มันมีเกราะเสริมของมันมาด้วย ก็เอาไว้กันพวกลูก HE ได้นะ แต่มันก็จะกันด้านหลังไม่ได้เหมือนเดิม เกราะเสริมมาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ก็กันอะไรได้ไหมก็ไม่ โอเคมาดู stat กันดีกว่า WZ 132-1 จะมีความทนทานทั้งหมดอยู่ที่100 1,820 หน่วย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะประมาณรถถังกลางได้เลยแหละ ถึงแม้จะอยู่ในคราบรถถังเบาก็ เกราะป้อมหนา 140 ถือว่าค่อนข้างที่จะหนาสำหรับรถถังเบา แต่ถ้าถามประกันได้ไหมก็ไม่ ตัวถัง 50 อูบางมาก ด้านข้าง 74 5โอ้25 ก็คือเกราะส่วนป้อมมันจะหนามากเลยเว้ย แต่พวกตัวถังอย่าไปพึ่งเลย อย่าไปพึ่งเลยแหละ โอกาสไฟไหม้อยู่ที่ 12%แต่ถ้าเล่นจริงนะครับ รถถังเบาคันนี้ค่อนข้างจะติดไฟง่ายเลย ระยะการมอง 310 ถือว่า เป็นรถถังเบา เป็นรถถังที่มีระยะการมองที่ดีสุดในเกมแล้ว เมื่อก่อนจะเป็น Batchat 25 ตัน แต่ว่าเกมมันก็ได้ทำการ nerf ไปแล้ว ขณะอยู่นิ่ง 46 ขณะแล่น 46 เมื่อทำการยิง 10 ถ้าเห็นว่าขณะยิงกับขณะแล่นค่าอำพรางเท่ากันก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าอำพรางการแล่นด้วย ซึ่งก็คือไม่ว่าจะอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ค่าอำพรางก็ยังเท่าเดิม การยิง damage ความเสียหายต่อนาทีอยู่ที่ 3,044 ก็ถือว่าใช้ได้เลย รถ tier 10คันไหนที่แบบยิง damage ขึ้น 3,000 ก็ดีหมด เวลาบรรจุ 7.09 ช้ากว่ารถถังเบาปกติไป การเจาะเกราะ 251 ก็กลางๆ ผมก็ให้ดีเลยแหละสำหรับรถถังเบา ระเบิดต่อต้านแรงสูง 339 เจาะสูงมากเลยรถทองระเบิดแรงสูง 54 ก็ปกติ damage 360 345 โอ้เจาะดี damage หนักนะเนี่ยสำหรับรถถังเบา การเล็ง 2.8 ก็ถือว่าดีอยู่ การกระจายกระสุน 0.2277 แม่น ปืนแม่น ขึ้น 18 ลง 5 เล่นเนินไม่ได้เลย ความเร็วสูงสุด 67 ถอยหลัง 24 ก็ ไอ้คันนี้มันจะคล้ายๆโซเวียตตรงที่ว่าความเร็วเดินหน้ามันเร็วแบบเวอร์ๆแต่พอแบบเร็วถอยหลังก็อืดมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันดีกว่า ก็สังเกตได้เลยว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับ tier 7 tier 8 กับ tier 9 มาก แต่ที่มันจะต่างก็คือมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ Spec Armor มาป้องกันลูก HE ก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นเลย แต่ตรงที่ลูก HE ยังยิงเข้าก็คือด้านหลังเนี่ย ด้านหลังของมันเนี่ย แต่ก็ยังยิงเข้าได้ปกติ แต่ตรงป้อมนี่เอาลูก HE เจาะไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีเกราะ Spec Armor ตีตะขาบก็กันได้ โอเค ดีไซน์พี่แกค่อนข้างจะสวยเลย เพราะพี่แกเพิ่งเป็นรถใหม่ๆแล้วแหละประมาณ 2-3 ปีที่แล้วที่มันมาเนี่ย เมื่อก่อนถือว่าคันนี้โกงมากเลย แต่สมัยนี้ค่อนข้างที่จะสู้คันอื่นไม่ค่อยได้เพราะมันมีคันเก่งกว่า โอเค ยุทธปัจจัย เอาประมาณนี้แหละครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีตัวช่วยอะไรเยอะ ยุทธภัณฑ์ผมขอไม่เอาแล้วกันมันกินตังค์มากเลย กระสุนประมาณนี้แล้วกัน เอาจริงลูกระเบิดแรงสูงไม่ต้องเอาก็ได้นะ เพราะว่ามันเจาะไม่ค่อยได้แล้ว อุปกรณ์ ผมเอาประมาณนี้ โอเค ไปรีวิวกันเลยดีกว่า let's go มีข้าวโพดนะ โอเค ตอนนี้มาแล้วนะ โอ้กิว15น่ากลัวนะเนี่ย ปากเลยครับ ปาก ตอนนี้เนี่ย โอ้ชลีเดน โอเค WZ120 มากับเราก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่ง พีทีมาช่วย โอ้ยไม่เข้า โอเค ผมกังวลว่ามีกิว15อยู่ตรงนู้นนั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่ทราบตำแหน่งกิว15โอ้ T57ไปด้านหน้า เราก็สปอตแล้วกัน โอเคกิว15ไม่ได้อยู่นี่ แต่ก็อย่าประมาทนั่นแหละ ว่าอย่าประมาท อย่าประมาทนะเนี่ย ผมต้องหาที่หลบไม่งั้นศัตรูมันมา ต้องกำจัดชลีแดนก่อน เดี๋ยวช่วยทีมกำจัดชลีแดน โอ้โหลาดคิว ลาดคิวคนอื่นโอ้ my god โอ้ย ฝั่ง HT ไม่ไหวนะ แต่ เดี๋ยวเราต้องรีบกลับไปสนับสนุน หน้าที่สปอร์ตเราหมดละ เดี๋ยวหน้าที่สนับสนุน นั่นไงครับคิว ไม่ได้อยู่ไกล หลบ หลบหลบ โอเค แล้วเราความจริงเราไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ หาที่หลบดีกว่า เฮ้ย แต่การกิวตัวปัญหา คือชาร์จเลยมันยิงแล้วเราก็ชาร์จเขา อุ้ย ดู ดีแฮะ เรารีบกัน ต่อไปของไทย เบไทย อุ้ยเมาส์ตรงนี้เลยเหรอ แกมาอยู่ในตรงนี้ โอ้ติดอุ้ย โดนจนได้ อ๋อทีมมาโหลดกระสุนอยู่ โอเคตานี้น่าจะแพ้แหละโอเคไปเกมที่2เลยดีกว่า เกมที่2โอ้โหได้5สู้ไงทีนี้ โอ้เดี๋ยวเอาปุ่ม คลิปไปอยู่ตรง ไหน เอาตรงนี้ตรงเนี้ย จะได้ไม่เป็นปัญหา ให้โอ้โห E50M ไปก่อนแล้ว เอาที่เราควรไปก่อนนะแต่เรามีปัญหาตรงปุ่มคลิปเลย โอเคเดี๋ยวไป จะรู้หน้าที่ของเธอ ไทย5จัดการไงดีทีนี้เกราะก็ได้แปดแปด ตรงนี้เรามีปัญหาแล้วเนี่ยเล่นมือไม่ได้แต่เราต้องมา มันเป็นจุดยุทธศาสตร์ มีเดียม2คันไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ย เอ็ดในแผนที่โอ้มีเดียมมันไปโอเค นะ โอเคเรารู้แล้วมีเดียมฝั่งนู้นเข้าไปเล่นไลน์เฮทีกันหมด จะเป็นโฮริ ไม่ทำไมตรงนี้ อุ้ย ไม่ได้ จริงเอากด นิกกี้คุณชื่อเรา ไทย5อยู่ตรงนี้เราจะจัดการไงดี เอาเดียฝั่งนู้นดีกว่า ไม่โดน ยิงลบๆนี่แหละรถเรามันโหลดนาน โหลดนานก็ชาวบ้านชาวช่อง เจ็บ เพื่อจะดัน วัวไทย5เดี๋ยวสปอร์ตไทย5 ตาตองมาก็ถือว่าดีนะ อุ้ยอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าเข้าเข้า ชาร์จไปเลย นัดทองนัดทองต่อนัดทองไป โอ้นัดทอง สวย โอ้ยยังงงเลยยิงไม่เข้าได้ไง จัดการเดี๋ยวจัดการจัดการ เหลือ มิดเลย แบบสามจัดการพวก damage แรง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 เวอร์เวอร์ โอ้ย มาจากไหนกูไม่เคยยิงได้เลยปะโถ โอเคไปไป ไปดีกว่า แต่ทีมดูทรงโห ศึกหนักปะทะ ของเรือพวกเราของเรือ ไอเจ็ดโหลดกระสุนอยู่ ได้ละ มา อุ้ย รอเนี่ยมันไม่รู้เลยเนี่ย ปึ๊บ ไล่ยิงไล่ยิง ไปเรือไทย71โอ้ตัวนี้ปราบไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ปราบยากตัวนี้ไม่ได้กลัว ผมรีบพุ่งเข้าไปก่อนโหลดกระสุนพอๆกับไอเจ็ด 3,000 damage ใช้ได้เลย กดไลค์เดี๋ยวกดไลค์ที ว้าวโอเค จบการรีวิวรถถัง WZ 132-1 อดีตนักฆ่าชาวจีนนะครับ ก็ถือว่าถ้าในความคุ้มค่าผมคิดว่ามันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น แต่มันเป็นรถถังที่เหมาะสำหรับมือโปรซึ่งไม่ใช่ผมหรอก รถค่อนข้างที่จะดี stat ดีเลยแหละปืนค่อนข้างจะแม่นแต่อาจจะต้องปรับตัวตรงที่ว่ามันเล่นเนินไม่ได้ โอเคใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลย บาย